เจ้าของภาษาเนาะขนาดเขาก็ยังงงเลยว่าต้อง ไหนจะต้องโทรไปตรงนั้น ไหนจะต้องดีลกับตรงคือแบบมันหลากหลายมาก กว่าจะและอีกอย่างกว่าจะได้ใบ มรณบัตรมาโอ้โหรออยู่4-5 วันนะคะ กว่าจะได้มา ได้มาแล้วก็ต้องส่งไปตรงนั้นให้เขามาให้เขาทางนี้แล้วแต่ครอบครัวจะใช่ไหมแล้วแต่ครอบครัว นี่ก็แบบว่า ได้มาแล้วก็ส่งไปทางนั้นส่งไปทางนี้เพื่อให้เขาเปลี่ยนชื่อ เพราะว่าทุกอย่างเป็นชื่อพ่อใหญ่ไงคะ ให้เขามาเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อแม่ส้ม เพราะว่าแม่ส้มก็อยู่บ้านนี้ต่อเนาะ แต่เราไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหน เราก็ค่อยๆทำไป คุณย่าป้าป๋าทำไม่ถึงชั่วโมงจะอ๋อสงสัยจะคล้ายๆกับที่นี่ เพราะว่า ถ้าเราเอาแบบว่าทำเป็นแบบว่าศาสนา คือที่นี่เขาจะมี คริสต์แล้วก็ โรมันคาทอลิก ใช่ไหมเขามีโรมันคาทอลิกถ้าแม่สมศรีพูดผิดต้องขอโทษ บาง ที่นี่บางแห่งก็เหมือนแบบว่า ฝังก็มี ทำพิธีวันหนึ่งแล้วก็วันถัดไปก็เอาไปฝังอะไรประมาณนี้ แต่ว่าทางนี้ก็คือแบบว่าจะเผานะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่บอกว่าแล้วแต่เราว่าเราจะทำแบบไหน แต่ไปสวดให้อยู่วัดแล้ว เอาลูกไปพาลูกไปสวดให้พ่อใหญ่จิ๋วอยู่ที่วัด เราก็ทำตามศาสนาพุทธของเรา ทำให้แล้ว เราก็สบายใจขึ้นมาแบบระดับหนึ่งว่าเออเราได้ทำให้แก เราไม่ได้แบบว่าปล่อยปละละเลย ว่าจะไม่ทำ แต่แกก็บอกไว้แหละว่าเออแล้วแต่เราเลย อ๋อ เผาเอากระดูกมาฝัง แต่นี่ก็คงจะเอามาเก็บไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ มีกระดูกปู่นะคะ เป็นแบบอัฐิ อยู่ที่นี่เป็นอัฐิที่มันละเอียดมากนะคะ ของแม่แกของย่านี่ก็เพิ่งเสียไป แต่เอาไปแบบว่า เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปโรยอ่ะพี่น้องค่ะ บ้านเราก็เหมือนเอาไปลอยอังคารอะไรประมาณนี้เหมือนเอาไปโรย ไปไปไม่เก่าไปดูลูกได้แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงแม่สมศรีนะ เดี๋ยวแบบว่าเออมีเวลาก็เข้ามา ไลฟ์นู่นนี่นั่นนะคะ แบบ คือแบบว่าไม่อยากแบบอยู่คนเดียวเหงาๆคิดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย เราอยู่คนเดียวนี่เรากลัวความคิดมากนะ แต่ถ้าเราได้มาแบบว่าไลฟ์มันก็ยังแบบว่า ได้คุยไปเรื่อยคุยนู่นนี่นั่น ประมาณว่าแล้วแต่สะดวกครอบครัวจริงๆค่ะแม่กาวประมาณนี้จริงๆแล้วแต่สะดวกจริงๆนะคะ โอ้โหดูบรรยากาศแบบว่าน้ำอะไรนะ น้ำท่วมแม่กาวที่เชียงรายป๊าดน้ำไหลแรงมากเลยนะนี่ สุดยอดเลย ขนาดว่านอน นอนแต่หัววันอยู่นะแต่มันก็แบบว่าทำให้เราแบบ จิตใจเรามันห่อเหี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง ใช่ไหมได้ออกไปทำงานช่วยได้อยู่ไป3 วันโอ้ไป3 ชั่วโมง เมื่อวานไม่ได้ไปวันนี้ไปแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ไปนะใช่แม่สมศรีก็ไม่กล้าแบบว่าเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านนะคะคือแบบว่าเรายังออกไปช้อปปิ้งเนี่ยออกไปเจอผู้คนอะไรประมาณนี้ก็ยังออกไปอยู่นะแต่บางทีก็ยังแบบ มันก็อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรมันยังติดอยู่ข้างในเรานี่แหละมันยัง ถ้าอยู่บ้านจะเศร้าจริงๆค่ะเพราะว่าอยู่บ้านเราจะเห็นภาพโน่นนี่นั่นเนาะ อืม เห็นน้ำท่วมแล้วแบบว่าสุดยอดมากนะคะน้ำท่วมเยอะมากทำไมน้ำไหลแรงขนาดนี้แล้วก็ดูแบบว่า น้ำมันแบบ สีแบบว่าโอ้โห สุดยอด ขอบ